เพื่อนๆเคยมีความทรงจำในวัยเด็กเกี่ยวกับการผจญภัยบ้างไหมครับ ฝันที่จะล่องเรือออกไปในทะเลกว้างตามหาสมบัติแบบไร้จุดหมาย เหมือนในหนังหรือในการ์ตูนที่เราดู มันอาจเป็นเรื่องเพ้อฝันนะครับ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยมันก็มีอะไรแบบนั้นอยู่ road trip เนี่ยถือเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดที่ผมพูด ในหนึ่งปี พวกเราสองคนพยายามเคลียร์งานเพื่อออกเดินทางแบบ road trip สักหนึ่งครั้ง ครั้งละ สิบถึงสิบสอง วัน ใช่แล้วฮะ และนี่คือ road trip สิบสอง วัน สิบเอ็ด คืน กรุงเทพเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน กว่า สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ของพวกเราไปJourneyมาครับ
ไปเที่ยวอีกแล้วจ้า ทริปหยุดยาวของพวกเราอีกหนึ่งครั้ง ทริปนี้เรามีเวลามาเที่ยวสิบกว่าวัน
เหมือนเป็นการเที่ยวประจำปีสำหรับเรา
ใช่ใช่
รอบเนาะ
จริงๆเมื่อปีที่แล้วเราก็มาเหนือแล้วนะ แต่เผอิญว่ามันมีบางที่ที่เราเก็บไม่หมด เราก็เลยคุยกันว่านั้นทริปนี้เราจะมาเหนืออีกหนึ่งรอบ เพื่อมาเก็บที่ที่เราไม่เคยไป คือเราคุยกันไว้ว่าเราตั้งใจเนอะว่าทริปเราจะไม่ไปซ้ำกับที่เดิมเลย เพราะว่าเราอยากแบบเก็บที่เราไม่เคยเห็นแล้ว อันไหนชอบค่อยกลับมาซ้ำใหม่
ที่เดิมของเรานี่ก็คือทริปเมื่อปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว
ซึ่งยังไม่ได้ตัดต่อเลย มันก็จะมีแบบว่าหลายๆที่เดี๋ยวเราจะบอก
<laughs>
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์มันเราออกเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนทุกทีอ่ะเราจะต้องไปนอนที่ตากเนาะค่อนไปสักแบบว่าครึ่งทางครึ่งค่อนทางประมาณเนี้ยเมื่อคืนเราเก็บของเสร็จกว่าจะได้ออกจากบ้านเลยนะสี่ทุ่ม
มันก็เลยได้แค่นครสวรรค์
มันอ่าก็เลยมาหยุดที่นครสวรรค์
ประมาณเซฟไปประมาณ สองสามชั่วโมง คือเราเล่นงานเนาะ งานของเรารถเอาลุงดำไปซ่อม
ใช่งาน ถูก
ซ่อมจากทริปที่แล้วที่ฮีทขึ้นต่างๆ แหลกเสียอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
แล้วก็ลุงดำกว่าจะเสร็จก็บ่ายสามโมงจัดของขึ้นรถเลยทุกทุกทุกอย่างก็เสร็จที่ประมาณสี่ทุ่ม
อืม นั่นแหละ สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มขับรถมาเนี่ย ปัญหาเดิมก็คือฮีทขึ้น
<laughs> ฮิตขึ้นเหมือนเดิม
แบบที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมันก็เลยทำให้เราแบบกังวลก็เลยเออ
อืม ใช่ขอบคุณค่ะ
แวะนครสวรรค์ดีกว่า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ๋อใช่เราก็เลยตัดสินใจนอนที่นครสวรรค์เมื่อคืน
ที่โรงแรมโฮปอิน
โฮปอิน
ราคาหกร้อยกว่าบาท ไม่มีอาหารเช้า
ใช่
ห้องก็โอเคสะอาดสะอ้านดี
ก็ใช้ได้อยู่อ่าตอนนี้เรามีสองแผนคร่าวๆแผนแรกก็คือยิงยาวไปดอยอินทนนท์ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงครึ่งเราจะถึงอยู่ประมาณสี่โมงกว่าๆแต่ว่ายังไม่รวมเวลาพักเบรกพักกินข้าวอะไรของเราเออระเหยลอยชายน่าจะเย็นกว่านั้นกับอีกแผนหนึ่งถ้าดูแล้วมันเย็นเกินหรือว่าลุงดำไม่ไหวเราก็จะไปแวะประมาณลำปางไปไปดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา
ไปดีกว่าครับ นั่งคุยแบบน่าเบื่อ โอเค
ลุยครับกะเพราเท่าไหร่คะ
กำละสิบบาทเหมือนกัน
อ่ะเอากะเพราเอากำหนึ่งข้างล่างนี่ผักอะไร
มีอะไรที่พอกินได้บ้าง
ผักบุ้งอ่อนดี
มีแต่ผักบุ้ง
เก็บเมื่อวานตอนบ่ายมาตอนเช้ามาขายผักอ่อน
อ๋อยายเก็บเองเลยเหรอ
เอาสองกรัมครับยาย
เอาสองกำเลยอุ้ยสวยจังเลย <laughs>
ไม่เป็นไร เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
แต่ว่ามันไม่เสีย
ค่ะ
จ้ะเผื่อเสีย เผื่อเสียเอามา
อ่า
เอามา เอามากูดนึกว่ามะนาวเนาะ
อืมมันไม่ใช่มะนาว
โอเคครับยาย
ขอบคุณนะคะยาย
หายดีๆครับ หมดไวๆนะ
ขอบคุณค่ะ
เออคนเดียวมาสองตัว
ยายน่ารักจังเลยอยากช่วยยายซื้ออีกแต่อย่างอื่นกินไม่นี่
อืม
นึกว่ามันน่าจะได้ช่วยยายซื้อเยอะๆโอ
เออ จะซื้อเยอะเลย
้
กะจะซื้อสักห้าสิบเนาะ
เต็ม ใช่
เห็นตั้งแต่ก่อนจะไปซื้อกาแฟแล้วก็
สาร ใช่แล้วก็เลยคุยกันว่านึกว่าเป็นมะนาวก็กะว่าจะกลับมาอุดหนุนคุณยายไม่เป็นไรกะเพราสวยนะเนี่ย
จะใช้แน่นอนอันเนี้ยรับรอง
<laughs> มีคนเดี๋ยวนี้เขาชอบกิน
ขอให้ยายขายดีๆครับ
ใช่ค่ะ
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do.
The plan is no plan ครับ พวกเราตั้งเป้าทริปกันแบบหลวมๆมากๆ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงกันได้ตลอดเวลานะครับ ก็ด้วยความชิลของพวกเราเนี่ยทำให้พวกเราเนี่ยไปถึงที่อินทนนท์นั้นเย็นเกินไป Google บอกเวลาที่พวกเราจะถึงอินทนนท์ไว้ถึงหกโมงเย็นนะครับ พวกเราเป็นห่วงว่าด่านที่จะให้ขึ้นอินทนนท์เนี่ยจะปิดทำให้พวกเราเนี่ยเปลี่ยนแผนกันในรถถึงสามครั้ง ครั้งแรกเนี่ยนะครับพวกเราเปลี่ยนแผนที่จะไปนอนโฮมสเตย์ที่แม่กำปอง แต่โทรถามทุกที่ก็ได้คำตอบแบบเดียวกันหมดนะครับ นั่นคือที่พักนั้นเดือนพฤศจิกาธันวานั้นเต็มตลอดเต็มทุกที่เลย เราเปลี่ยนแผนกันอีกรอบว่าจะไปนอนที่อุทยานแจ้ซ้อนจังหวัดลำปาง แต่ก็ต้องยกเลิกครับ เพราะว่าเมื่อตั้งเป้าไปถึงจุดหมายแล้วนั้นเวลามันห่างไม่ทิ้งกับดอยอินทนนท์มากนัก แถมพวกเราเนี่ยยังไม่รู้ข้อมูลของที่นี่มากพอ สรุปสุดท้ายก็เลยต้องเสี่ยงที่จะขึ้นไปอินทนนท์ตามเดิมครับ เรียกว่าเราจะนอนที่ไหนหรือยังไงเรายังไม่รู้ เอาเป็นว่าถึงก่อนค่อยว่ากัน
Too. Cause you've been looking at me all night, trying to figure me out. I just wanna let you know that I ain't playing no games, baby, you won't change.
มีคนงอแง
ไม่ได้งงแง
หิวงอแงเป็นเด็กเลยครับไปครับไป
นี่ข้าวเช้าของเราตอนบ่ายสองห้าสิบเจ็ดนาท
อย่าพูดตลีอดทางกินมาตลอดทาง
ไม่จริง มีแต่เธอกินจริงจัง เขากินนิดๆหน่อยๆ
โอ้โห เคบับไปสองอัน
แต่เธอกินเยอะอยู่
นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวพอพอพอหยุดหยุดพูด <laughs> นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไทยโบราณนะครับ
เฮ้ย
โอ้โห ตลอดทางนี่เธอไม่สนใจอะไรเลย ป้ายอะไรเธอไม่สนเธอสนใจแต่ของกิน
<laughs>
แล้วก็ชอบบอกตอนที่แบบรถผ่านไปแล้ว
อย่ามาเธอนั่นแหละ ไม่ยอมแวะให้ นั่งนี่เลยละกัน ได้ค่ะ
โอ้ได้กินทักทีข้าวซอยอะไรบ้างครับ ข้าวซอยไก่หนึ่ง
เดี๋ยวก็น่ากินข้าวซอยก็น่ากิน
นี่ก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวอะไรครับอุ้ยน่ากินผัดไทยหมูหนึ่งด้วยครับ
เด็กเกินจริงๆ นั่นเอาข้าวซอยมาข้าวซอยไก่มาสอง มาถึงนี่แล้วก็ต้องกินข้าวซอย ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ อืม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 
เอาไปเอาน้ำก่อน ไหน มาเว้
อาหารเช้าที่ครูก๊อฟรอมาแสนนา
อย่ามาอ้าว
น ยิ้มสิยิ้มสิยิ้มยิ้ม
เสร็จแล้วครับ โอ้โหเหลือเกินครับ เอ็มแวว
อร่อยไหม
<laughs> ดีค่ะ
อ่ะโอ้โหยิ้มได้เป็นเด็กเลยครับ
ดีเลย
โอ้โหเลี้ยงได้ตอนอิ่มครับผมดีแล้วนะครับสภาพสภาพเต็มร้อยยัง
โอ้โห ไม่พูด ไม่พูดถึงตัวเองเลยนะ
สภาพเต็มร้อยยัง
ไม่เต็มร้อยหรอก
เออไปเดินทางต่อครับ
เราโชคดีมาก เพราะว่าพอเราสั่งปุ๊บเขาก็ปิดครัวเลยค่ะ เกือบไม่ได้กินแล้วนะจ๊ะ
ณจุดๆนี้เนี่ยน่าจะไปถึงเย็นพอสมควรแล้วก็เราทั้งคู่เป็นพวกที่แบบไม่ค่อยมีไฟอะไรสำหรับการตั้งแคมป์กลางคืนด้วย
เหลือเกินเลยครับ
เหลือเกินเลยนะครับเหลือเกินนะฮะ
เหลือเกินเลยครับ
ป่ะต่อฮะอิน
ลุยค่ะ
อินทนนท์ครั้งแรกของเรานะฮะ
ใช่ โอ้โห
โอ้โหปิดประตูซะพอดีรถเลยครับพี่ครับ
<laughs>
กลัวรถเข้ามาสั่งอาหารนะครับ
อ่าครับ ปิดแล้วเลยครับ
อ่าเนี่ยถนนเส้นเนี้ยเขาเรียกถนนเส้นอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จริงนะ
<laughs> เดี๋ยวไว้ไปหาข้อมูลให้แล้วกันเนาะ
เออ <coughs> ก็อร่อยดีฮะเรียนเชิญ
ใช้ได้เลยแหละ
โอเคยิงยาวตรงๆเจอกันบนอินทนนท์นะจ๊ะ
ตรง จ้า ถึงแล้วถึงแล้วเฮ้ยปั๊มตรงนี้หรือเปล่าตึงแล้วครับ
นี่มันจุดจำหน่ายบัตรไม่ใช่เหรอ
อันนะครับ ก็ยังไม่จบปั๊มครับโอเคครับกางเต็นท์ค่ะ ค่ะ
จอข้างหน้าเหรอครับ
โอเค จัดปึ๊กครับ ใจตรงเตาโอ้โหตุ๊กตาเยอะเหลือเกินวิมีน้ำอันนี้ด้วย
ไม่เย็นนะ
เออ ไม่เย็นนี่นะ
เออตรงนี้ไม่เย็น
ทำไมนั่งในรถเหมือนมันเย็น กางเต็นท์สองคนค่ะ เอ่อ ไอ้ที่ปั๊มนี่ปั๊มตรงไหนเหรอคะ อ๋อ ตรงนี้ได้เหรอ อ่า เดี๋ยวไปหยิบ
ขาลงแล้วกันนะ
เหรอ เดี๋ยวจะลืมไหม
ไม่ลืมหรอก
ก็ได้
อะไรนะคะ
หนึ่งร้อยสามสิบแปด ไปปั๊มตรงสำนักงานอุทยานข้างในได้ อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่นะ สามกิโล ยี่สิบสามกิโล โอเคค่ะ จากตรงนี้ไป ยี่สิบสามกิโล อยู่ทางขวามือ
โอเค
ไปครับ
ไปเข้าห้องน้ำเลยก่อนถ้าเป็นแบบช่วงหน้าหนาวมันน่าจะแบบหนาวเลยไหม
ใช่ครับ
แต่นี่คืออากาศมันอื
ต้องรอดูเย็นนี้นะ
มอืม
คืนนี้
เย็นนิดนิดนิดเดียว
<laughs> มีไอเย็นอยู่ นิดนึง นิดนึง
สบายสบายก็ดีแล้วสบายสบายเถอะ
ใช่ครับ
โอเคยี่สิบสามกิโล
ลุยลุย
I still remember the day that you came. You were so little. For me, it's yesterday. Now you're all grown up, tall as a tree, strong as a wolf,
โอ้โห
ชื้นเนาะ
ดูข้างบนดิ
เออ
ดูข้างบน ดูข้างบนนี่ ดูนี่
นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยนู่นนู่นนู่นชื้นมากนะจ๊ะ
ชื้นมาก เออ
อุ้ยหนักเดี๋ยวเข้าไปก่อนนี่ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
อืม
หนาวหนาวไปเลยจ้ะ
เย็นเย็น
อยากรู้ว่าของที่รักเย็นๆใช่ไหมของเขานี่จัดว่าหนาวแล้ว
อืม ไปทางไหนเนาะ
ที่ทำการอุทยานไปตะนู้นเปล่า
แล้วลานของเต็นท์นะ
อ้าวนี่ไงติดต่อบ้านพักกางเต็นท์ติดต่อบ้านพักกางเต็นท์เดี๋ยวเราหา
ไปทางโน้นก็ได้มั้ง
ที่ติดต่อก่อนนะคะ
ไหนที่ติดต่ออยู่ตรงไหนอะ
นู่นตรงนั้นไม่ใช่เหรอคะ
ต้องไปเลย
กล้องไปเลยชุบค่ะมากางเต็นท์ค่ะ
มีเต็นท์มาเองนะครับ
มีเองค่ะ
ถ้ามีเต็นท์มาเองทางเราจะขออนุญาตเก็บค่าพื้นที่กางเต็นท์คนละสามสิบบาทนะครับ
ได้ค่ะ
รู้จักสถานที่กางเต็นท์หรือยังครับ
ยังค่ะ
เดี๋ยวผมบอกทางให้ก่อนนะครับพี่พี่ดูแผนที่ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงที่ทำการอุทยานนะครับ ที่ขับรถกลับออกไปตรงถนนใหญ่ด้านหน้าอีกทีนะครับ จากนั้นเลี้ยวซ้ายขับย้อนลงไปหรือว่าขับลงไปตามถนนเนี่ยครับสองร้อยเมตร ที่จะเจอสถานีอนามัยของหมู่บ้านเลยนะครับ จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายอีกทีขับตรงเข้ามาในหมู่บ้านเลยครับ ตรงขึ้นมาอีก สี่ร้อย เมตร มันจะเลยโรงเรียนบ้านขุนกลางไปนิดเดียวอะครับ สถานที่กางเต็นท์ของยานจะอยู่ขวามือเลยนะครับ เป็นลานดงสนครับผม
อ๋อแล้วเอ่ออะไรนะ
ย่าหรือว่าไงครับ
อ่าช่วยย่า
ในสองของดอยชัวญ่าเป็นของเอกชนนะครับ พี่ก็ขับเลยขึ้นมาอีก ห้าร้อย เมตร อยู่ด้านบนเนี่ยครับผม
อ๋อโอเค
จะลองไปดูพื้นที่ดูก่อนไหมครับ สมมติว่าถ้าผมออก
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนอ่าฮะ
ออกใบเสร็จให้แล้วพี่ไม่ชอบมันไม่สามารถจะคืนเงินให้ได้ด้วยครับผม
อ๋อ
ถ้ายังไงผมรบกวนไปดูทั้งของอุทยานทั้งของดอยชัวญ่าด้วยนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผมเพราะดอยชัวญ่านักท่องเที่ยวบางกลุ่มบอกว่าวิวจะสวยกว่าของอุทยานนะครับเพราะมันจะอยู่ตรงข้ามกับน้ำตกเลยครับผม
อืม อ๋อโอเคได้นั้นเดี๋ยวคุยกับแฟนก่อนค่ะ
ครับผม ได้ครับผม
อากาศช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อย่างเมื่อเช้ายอดดอยอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาอากาศปิดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนมีพายุอยู่ครับเพราะเมื่อกี้ฝนเพิ่งตกไปครับ
สิบเอ็ด เอาเหรอคะอ๋อ
เมื่อครับผมเมื่อคืนก็มีตกตกปล่อยๆอยู่ครับ
อ๋อโอเค
ครับผม
อากาศกลางคืนประมาณสัก
ถ้าที่ทำการตรงนี้ประมาณเมื่อคืน สิบห้า องศาครับ
โอ้ <laughs> โอเคขอบคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวมาใหม่
ครับผม ขอบคุณครับผม ครับผม
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดู ลานกางเต็นท์กันก่อนว่าเราชอบที่ไหนเนาะแต่เจ้าหน้าที่น่ารักเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปดูก่อนว่าเราชอบวิวไหนเพราะว่า เขาพูดว่าจะอ่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ชอบอ่าชัวย่าใช่เขาบอกว่าวิวสวยกว่าแล้วตรงข้ามน้ำตก
ดอยชัวญ่า
ก็เลยให้ไปดูก่อนแล้วค่อยกลับมาจ่ายเงินถ้าจะเอาตรงตรงสนสวนสน
อืม
อืม
ไม่งั้นล่ะสมมติเอาที่ไหนก็ตามอ่ะ เราคงไปกางเต็นท์ก่อนแล้วค่อยมาจ่ายตังค์
อ่าแล้วค่อยมาจัดการใช่เพราะตอนนี้มันเย็นมากแล้ว
มันเย็นมากแล้ว
อากาศก็เย็นมากแล้วด้วย
ที่สำคัญคือชื้นอยากให้เห็นพื้นเนาะ
ชื้นมากอ๋อ
คือเนี่ย
ฝนเพิ่งตกค่ะเจ้าหน้าที่บอกเมื่อคืนก็ตกแล้วเนี่ยเพิ่งหยุดไปค่ะ
อ๋อเหรอคะ อืม
อืม
เนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยคือเต็นท์ที่เรามามีสองเต็นท์นะครับ
อ่ะอายเอาใหม่เต็นท์ใหม่เขาเรียกลูกคนเล็ก
ลูกคนเล็กหนึ่งนะลูกคนเล็กที่ที่เพิ่งคลอดมา
<laughs>
<laughs> น้องใบสันวากบอล
น้องใบสันบักกะบอ่น
เอ อสปริงบาร์เนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะแบบไม่ถูกกับเรื่องของน้ำน้ำกับความชื้น
เดี๋ยวเราต้องไปดูสถานที่แล้วล่ะค่อยว่ากัน
ป่ะ
อุณหภูมิเมื่อคืนอยู่ที่ สิบห้า องศา
โอ้แย่
เช้าพีกว่า
อืม
สิบเอ็ด องศาจ้า
โอ้แย่
เขาตายแน
เหมาะจริงๆเนี่ยเหมาะเหมาะกับเห่ มาะกับเหมาะกับไอ้นี่มากนะ
อ่าใช่
เหมาะกับเอ่อสโน
เหมาะกับน้องโนพีคโนปักของเรานะคะ
โอเคเดี๋ยวไปรีบไปดูดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวไปดูใช่
ใช่จริงๆด้วยดงสนก็คือเมื่อกี้มันมาพามาถูกแล้ว
อืม เพียงแต่เราต้องไปไอ้นี่ก่อนเฉย
ใช่โหแต่ตรงนี้วุ่นวายดีเนาะ
ๆใช่ครับ เหมือนหมู่บ้านหรือตลาดอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
หมู่บ้าน
ผ่านโรงเรียน
ผ่านโรงเรียนแล้วก็ซ้ายอีกทีหนึ่ง
ตรงนี้น่าจะเป็นชัวย่าแล้วล่ะเพราะที่เรานั่นมาชัวย่าแสดงว่าดงสนเลยมาแล้วใช่ไหม
ไม่มันอ่าลงสวนมาเมื่อกี้เราซ้ายใช่ไหมแล้วมันก็จะซ้ายอีกทีหนึ่งนี่ไงสถานที่กางเต็นท์ใช่
นี่ปะนี่คือดงสนไหม
แล้วชัวย่าคือตรงไป
อ่านี่ไง ใช่เออเนี่ยน่าสวยดีออก
อ่าอ่า ก็สวยดี แล้วก็ชัวย่าเขาบอกให้ตรงไปอีกประมาณสี่ร้อยเมตรค่ะ
อืม
โอ้ของขายเพียบ
สบายแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
มันมีเต็นท์กระโจมด้วยข้างล่าง
โอ้โห เพียบครับก็นี่นะครับวิวอ๋ออุ้ยน้ำตกนั้นสวยมาก นู่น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 น้ำเยอะด้วย
อืม
เห็นไหมครับ
ไม่เห็นเห็นแล้วครับเห็นนิดหน่อย
<laughs> โอ้ยน่าสงสารคนขับรถไม่เห็นน้ำตก โอ้โห น้ำตกอลังการมาก แต่เขาบอกว่าคือถ้าชัวย่าจะเห็นน้ำตกไหมคะ นี่ไง
อ่าแค่นั้นแหละครับใช่
โอ้แต่น้ำตกสวยจริงค่ะที่รัก ถ้าเกิดว่าในอุทยานเราก็คือเป็นดงสนประสน
นี่ไง
อุ้ยฟ้ากำลังสวยเลย
โอ
นี่ไงเห็นนะ
้
สวยมาก
แต่ว่าไม่น่าจะมีที่ให้ลงเต็นท์เราเนาะ
ไม่รู้ต้องไปดูก่อน
โอ้ยมีที่ให้เราเที่ยวเยอะแยะเลย
อุ้ยนู่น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  โอ ยสวยมา
ว้า ยตรงนี้น่าตรงนี้น่ามากินน่ะร้านเนี้ย
ก โอ้ยสุดจริงใช่ครับโอ้ยเห็นน้ำตกด้วยที่รัก
อืม
น่าจะต้องสองคืนจริงๆแหละที่เนี่ย
นั่นแน่
<laughs> โอ้ยดีอ่ะ โอ้ยน้ำตกน้ำเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
สวยน้ำตกอะไรอ่ะวชิรธานเหรอ
นี่เขาขึ้นไปยังไงไม่รู้นะ จากนครสวรรค์พวกเราใช้เวลาเดินทาง แปด ชั่วโมงเต็มครับ ถึงจุดมุ่งหมายแรกของทริปนี้ที่พวกเราไม่ได้วางแผนไว้ แต่ดอยอินทนนท์เนี่ยไม่ได้ทำให้พวกเราผิดหวังเลยนะครับ ทั้งสวยงามและหนาวเย็นกว่าที่พวกเราคิดมากๆ สำหรับผมแล้วเนี่ยที่นี่มีความทรงจำวัยเด็กของผมซ่อนอยู่ แต่ว่ามันก็ผ่านมานานถึง สามสิบ ปีแล้วนะครับทุกอย่างเนี่ยดูเปลี่ยนไปหมดแล้ว แต่ยังคงเหลือไว้ซึ่งเสน่ห์กับอากาศที่ดีจนทำให้พวกเราเนี่ยอยากอยู่ที่นี่ต่อหลายๆวัน พูดตามตรงนะครับ ที่นี่มันดีกว่าที่พวกเราคิดไว้มากๆหลายเท่าเลย ท้ายที่สุดเนี่ยพวกเราก็เปลี่ยนแผนกันอีกนะครับ พวกเราตกลงว่าเราจะหาโฮมสเตย์ที่ดอยชัวร์ญ่าแทนการกางเต็นท์ที่ดงสนของอุทยานแห่งชาติ นั่นเพราะว่าบรรยากาศของดอยชัวร์ญ่าเนี่ยมันช่างดึงดูดพวกเราเสียเหลือเกินนะครับ ทั้งวิวหมอกบนยอดเขาเสียงน้ำตกที่มาจากน้ำตกสายใหญ่ จนพวกเราเนี่ยต้องเปลี่ยนใจเลยทีเดียวสุดท้ายเนี่ยพวกเราขับรถวนไปวนมาอยู่หลายรอบ ก็เจอสถานที่กลางหุบเขานะครับที่เป็นโฮมสเตย์เล็กๆ ที่พวกเราตั้งใจว่าตรงนี้แหละที่พวกเราจะกางเต็นท์กัน แต่กว่าจะหาทางเข้าได้เนี่ยก็เล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับ ไหนอะครับ
นี่ครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่กางเต็นท์นี่นะคะ บ้านกระโจมดอย โอ้โหลงทางนี้นะคะ
ทางน้ำ ทางโคตรมันเลยครับผม
พอดีรถเลยนะคะ ค่อยๆลง แล้วฝนเพิ่งตกด้วยนะ ถนนก็จะลื่นๆหน่อยอะนะ หน่อยไหม <laughs> โอ้ยเป็นโคลนด้วยที่รักระวังนะคะ
ครับ
ที่รักตาดีอะเนี่ย มองเห็นฝั่งนี้ ว้าวว้าวว้าว โอ้ย ฟ้ากำลังระเบิดเลยครับ โอ้โห หมอกฟินๆไปเลย นี่นะคะ
แสงจะหมดแล้วแสงจะหมดแล้ว
ใช่ค่ะ เราต้องทัน อุ้ยทางไหนล่ะเนี่ย อ๋อ ยังไม่ใช่
ทางเข้าบ้านกระโจมดอยอยู่ทางนี้ครับ
อ่าโอเค นี่นะคะ โอ้ ชุบ ลุย อ๋อ มีลานจอดสามลานจอดสอง อ๋อ นี่ อันนี้เป็นบ้าน อ๋อ เป็นเต็นท์ของเขา โอ้ ชันอยู่นะเนี่ย อึ๊บ อืม นี่นี่ อันนี้เป็นเต็นท์ของที่นี่
ไหนที่จอดรถไหนอะ
ก็คืออันนี้ก็ได้หรือขึ้นไปอีก
นี่เหรอ
อันนี้มอไซค์ปะ
ไม่รู้อะ
นี่ของมอไซค์เนี่ย เออ อือหือ ลื่นเอาลื่น
โอเค
โอ้โห น้ำตกอยู่หน้าเราเลยนะจ๊ะ
แล้วติดต่อก่อนครับ
ครับผม ไป
ต้องรีบนิดนึง
ใช่
ไป
ติดต่อลานกางเต็นท์ โอ้ยหนาว
ติดต่อลานกางเต็นท์นะครับจะกางเต็นท์นะครับ ครับใช
เต็นท์เองค่ะ
่ ได้ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
โอเค
ลานหนึ่งลานสองลานบนอะไรก็ได้โอเคครับ
อ๋อเท่าไหร่คะ โอเคได้นั้นเดี๋ยวไปเลือกก่อนแล้วอย่ามาจ่ายเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวกางเสร็จแล้วเดี๋ยวมาจ่าย
โอเคขอบคุณค่ะไป
โอเคครับ
อุ้ยหมอก
ไปเลือกแล้วเดี๋ยวเขาไปค่อยๆกลับรถ
อ่าฮะ
เนาะ
ดีเลยล่ะที่นี่
ไม่ใช่
ถึงแล้ว <laughs> บอก
Hey,
บอกไปสิ
all right.
นี่มีคนเอารถมานี่
ไหนดูตรงนี้
Oh.
เดี๋ยวเราเอารถแบบ
อ้าวแล้วมันจอดตรงนี้ ได้ไหม
The sky is blue, the sun is high.
ติดไว้ใช่ปะ ได้เหรอ
Sitting here on my own. I think of you, you're on my mind, you know.
ถอยเข้าไป
To me, that's alright. Green grass on my neighbor's lawn. Maybe I should take a stroll. And to me, that's alright. To me, that's alright. I, I spend my days just dreaming about you. Well, now that's just what I will do. I'm telling you, the sky is blue, the sun is high. I'm sitting here on my own. I think of you, you're on my mind, you know. To me, that's alright. Green grass on my neighbor's lawn. Maybe I should take a stroll.
All. And to me that's alright. Ba-da-ba-da-ba-da. You know, to me that's alright. You know, to me that's alright.
ไม่เลยครับเดี๋ยวไปเอาเต็นท์
โอ้เก็บกางเต็นท์ไม่ไหวเลยครับ
กางเต็นท์ไม่ไหวเลยครับ
เปลี่ยนรองเท้าเลยครับลื่นครับ
<laughs> ก็คงไม่ได้ถ่ายกางเต็นท์อันนี้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีบกางเนาะเดี๋ยวกางเสร็จแล้วเราก็เจอกันโอเค
เดี๋ยวค่อยไปถ่าน ถ่ายวันอื่นก็ได้
เวลาหกโมงครึ่งพวกเราก็ได้ที่พักตั้งแคมป์กันครับ บ้านกระโจมดอยเป็นโฮมสเตย์ที่ตั้งเด่นอยู่บนยอดภูมี top view เบื้องหน้าเป็นภูเขาสลับกันหลายลูกได้วิวพระอาทิตย์ตกสวยๆและด้านขวาเป็นวิวน้ำตกสิริภูมิน้ำตกชื่อดังแห่งดอยชัวญ่า ที่นี่มีทั้งลานกางเต็นท์มีทั้งเต็นท์ให้เช่าแล้วก็มีเต็นท์กระโจมที่มีห้องน้ำส่วนตัวให้บริการอยู่ด้วยราคาของการนำเต็นท์มาเองเนี่ยก็อยู่ที่คนละหนึ่งร้อยบาทต่อคืนส่วนเช่าเต็นท์ก็อยู่ที่หกร้อยบาทและเต็นท์กระโจม หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคืนครับพวกเราจัดแจงหาทำเลดีๆในการกางเต็นท์โดยเราเลือกเจ้าเต็นท์ใหม่ของพวกเราหนึ่งในสองเต็นท์ที่เราพกมาสปริงบาร์วากาบอนเป็นเต็นท์ที่กางง่ายมากๆครับเราใช้เวลาในการตั้งแคมป์กันแค่สิบห้านาทีฟ้าก็มืดพอดีพวกเราทั้งเพลียจากการเดินทางและหิวมากๆแต่ที่บ้านกระโจมดอยก็ไม่มีอาหารอื่นขายนะครับนอกจากหมูกระทะแต่จะให้พวกเราเนี่ยทำกับข้าวเห็นทีก็คงจะไม่ไหวอีกยังดีที่ที่กระโจมดอยเนี่ยมีมาม่าขับขายนะครับช่วยประทังความหิวของพวกเราในคืนนั้นได้วันนั้นเนี่ยอากาศตอนกลางคืนลดลงแบบรวดเร็วมากๆนะครับเวลาสองทุ่มเนี่ยก็อยู่ที่สิบห้าองศาแล้วพวกเราดินเนอร์มาม่ากันคุยถึงการเดินทางในวันนั้นไปจากนั้นเนี่ยก็รีบอาบน้ำนอนนะครับหลับกันไปแบบง่ายๆด้วยความอ่อนล้า
Fight off a thousand monsters hiding in the sands on Mars. Hijack a flying saucer, steady on the hand, fly home, sweet home, where the saucers go to get all cleaned up and put away. Call it a day.
สนับสนุนการเดินทางของพวกเราครับกับ Chris Steak and Burger ร้านเบอร์เกอร์โฮมเมดดีๆเมนูเบอร์เกอร์ที่ใหญ่สุดในประเทศไทยย่านฝั่งธนในซอยบางขุนนนท์จรัญสนิทวงศ์ตลิ่งชันและร้านขายกระเป๋ามือหนึ่งมือสองแบรนด์โค้ช เอ็ม เค เอ็ม ซี เอ็ม รับซื้อรับจัดหาขายระบบผ่อนที่เพจ Shopaholic รายละเอียดทั้งคู่ใน description ครับ